คณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาผลผลิตทางการเกษตร พิจารณาการขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตร หวังเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรค่ะ นายพรศักดิ์ จีรนัยประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาผลผลิตทางการเกษตร เป็นประธานในการประชุมพิจารณาการขาดแคลนแรงงานในภาคการเกษตร โดยเชิญตัวแทนจากกรมการจัดหางาน และตัวแทนจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเข้าร่วมประชุม นายสัญชัยปุระคีรี นายกสมาคมผลไม้ไทยกล่าวว่า ปัจจุบันภาคการเกษตรผลไม้ไทยเกิดการขาดแคลนแรงงานเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเกษตรกรไทยในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ได้ผลิตลำไยนอกฤดูประมาณ สองแสน ตันต่อปี ทำให้ขาดแคลนแรงงานในการเก็บผลผลิต จึงต้องการให้รัฐบาลขยายฐานแรงงานจากชาวกัมพูชา และเมียนมาเป็นชาวเวียดนามด้วย ขณะเดียวกันต้องการให้กรมจัดหางานเข้ามาดูแลเรื่องแรงงานต่างด้าวให้มากขึ้น เนื่องจากภาคการเกษตรผลไม้สามารถสร้างรายได้ให้ประเทศจำนวน สองหมื่น ล้านบาทต่อปี ด้านนางสาวอัญชลีสินธุพันธ์ รองอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่า กรมการจัดหางานพยายามหาทางออกเพื่อช่วยเหลือเรื่องขาดแคลนแรงงานในภาคการเกษตร แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความมั่นคงในประเทศ หากมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศมากเกินไป จะไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง และเกิดการบริหารจัดการยาก ทั้งนี้ในอนาคตกรมการจัดหางานจะพิจารณาให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานแบบไปเช้าเย็นกลับได้ ประธานคณะอนุกรรมาธิการกล่าวว่า สมาคมผลไม้ไทยต้องมีแผนบริหารจัดการ เรื่องการขอขยายแรงงานต่างด้าว พร้อมอัตราค่าจ้างให้ชัดเจน ซึ่งคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาผลผลิตทางการเกษตร พร้อมดำเนินการขยายอัตราการจ้างแรงงานต่างด้าว เนื่องจากการส่งออกผลิตทางการเกษตร สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศได้เป็นจำนวนมาก และสามารถช่วยให้เกษตรกรไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สภาวิศวกรระบุการแก้ปัญหาแนวเขตอาคารรุกล้ำ ภาครัฐควรมีข้อมูลที่ชัดเจน เพื่อใช้ในการออกแบบที่ถูกต้อง และไม่เกิดผลกระทบต่อส่วนรวมค่ะ การประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติควบคุมอาคารฉบับที่พศ มีคุณหญิงทรงสุดายอดมณีประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญเป็นประธานในการประชุม พิจารณาร่างพระราชบัญญัติควบคุมอาคารฉบับที่พศ โดยนายจิตรพจน์พัฒนศิลป์กรรมาธิการกล่าวถึงมาตรา สามสิบเก้า ตรีในวรรคสี่ว่ามีกรณีแจ้งข้อทักท้วง สาม เรื่องคือ เอกสารหลักฐานไม่ครบหรือไม่ถูกต้อง ซึ่งเป็นไปตามวงเล็บหนึ่งที่ได้กำหนดระยะเวลาไว้ เนื่องจาก สิบห้า วัน เจ้าพนักงานท้องถิ่นต้องแจ้งแล้วให้ผู้มายื่นขอดำเนินการแก้ไขใน สิบห้า วัน หากยื่นเอกสารไม่ครบในระยะเวลาที่กำหนด เจ้าพนักงานท้องถิ่นสามารถดำเนินการได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง คือสั่งระงับการก่อสร้างจนกว่าเอกสารจะมาครบ หรือหากมีการก่อสร้างอาคารไปจนแล้วเสร็จ เจ้าพนักงานท้องถิ่นจะดำเนินการตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บสอง คือสั่งห้ามบุคคลเข้าใช้อาคารนั้น จนกว่าจะมีการยื่นเอกสารให้ครบ ซึ่งถือเป็นการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการใส่ใจในข้อที่เจ้าพนักงานให้การทักท้วง เพราะการไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆ อาจทำให้เกิดผลกระทบต่อส่วนรวมได้นายสุวัฒน์วสพินโยกุลผู้แทนสภาสถาปนิก กล่าวถึงเรื่องการรุกล้ำที่สาธารณะ ข้อมูลระยะต่างๆ และข้อกำหนดห้ามสร้าง ว่าข้อมูลเหล่านี้ถือเป็นข้อมูลที่รัฐควรมีให้ชัดเจน และควรจะให้เจ้าของโครงการ เจ้าของที่ดิน ผู้ออกแบบรับทราบ เพื่อใช้ในการออกแบบที่ถูกต้อง และฝากถึงภาครัฐเรื่องการตีความ ว่าต้องให้เจ้าหน้าที่ของรัฐตีความหมายในเรื่องต่างๆให้ตรงกัน ทั้งเรื่องเขตแนว ระยะทางเพราะหากมีการตีความไม่ตรงกัน และได้ก่อสร้างอาคารไปแล้ว อาจก่อให้เกิดปัญหาได้ในภายหลัง กลับมาติดตามข่าวรัฐสภาได้อีกครั้งในช่วงต่อไปค่ะ